อุเบกขาถ้าได้จริงๆ จะจิตใหญ่ อาถรรพ์ร่าเริงฉลาด
ใหญ่อาถรรพ์ร่าเริงฉลาด
ฉลาดแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณดี เพราะว่าวางนิวรณ์ห้าได้หมดแล้ว แต่คำว่าอุเบกขาในคำสมมุติมันทำให้รู้สึกเหมือนเฉยเฉย
อือฮึค่ะ
เฉยเฉยๆไม่ใช่เฉยเฉยๆปรุงแต่ง
ค่ะอ๋อ
เพราะอุเบกขาจริงๆไม่ใช่เฉยๆแบบนั้น ถ้าจิตมันลงไปหาความหมองเศร้าไปหาอารมณ์ดาวเมื่อไหร่นะ โอ้ไม่ใช่อุเบกขา ที่แม่อยู่อุเบกขา9 วันแล้วแม่บอกว่าแม่นอนไม่ได้อะ โอ้โห โคตรฉลาดเลย สวยด้วยสวยมาก ช่วงแบบขันห้านี่แบบ เดินเหินนี่แบบโอ้โหแบบไปไหนนี่คนมองเป็นแถวเลยอะ เดินกับสาวนี่สาวชิดซ้ายเลย แก่ๆเนี่ยเดินไปเนี่ยแบบ <laughs> แม่มองว่าถ้าแค่หนูเห็นหมองเศร้าปุ๊บก็ละทิ้งอารมณ์นั้นมาอยู่กับกาย
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่
ค่ะ
พอไม่ใช่ก็อยู่กาย ไม่ใช่ก็อยู่กาย ได้ชิมแล้วมันจะรู้มันอันนี้เขาที่เขาเรียกว่าสุขมันปราณีตกว่า มันจะไม่ได้อยากได้สุขที่หยาบ แม่ถึงได้พยายามสอนพวกหนู ให้เลยจากสุขจากการได้ของจากการเสพของจากการมีไงแต่อุเบกขามันจะได้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยวาง เราปล่อยวางมันถึงจะได้ภาวะอุเบกขา ปล่อยวางนิวรณ์ห้า
แล้วต้องมาดูนิวรณ์ห้ากันเนาะ
เบื้องต้นนะปล่อยวางนิวรณ์ห้าก็ได้แค่ฌานหนึ่ง แต่ปล่อยวางปิติสุข ปล่อยวางภาวะความสุขที่เป็นเนกขัมมะ ถึงจะเข้าอุเบกขาได้นี่ นิวรณ์ห้าก็เนี่ยกามพยาบาทถีนมิทะอุจจวิจิกิจฉาง่วงเหงาซึมเศร้าฟุ้งซ่านลังเลสงสัย ต้องปล่อยห้าตัวนี้ถึงจะได้ฌานหนึ่ง แล้วมาปล่อยพอได้ฌานหนึ่งซิว่ามันจะมีปิติสุขจากการปล่อยวางอันนั้นใช่ไหมต้องปล่อยวางสุขที่เป็นปิติขนลุกขนพอง พอปล่อยอันนี้ปุ๊บก็ได้สุขจากเนกขัมมะก็สุขอีกชั้นหนึ่งปล่อยอันนี้ถึงจะเข้าอุเบกขา ทุกอย่างที่แม่พูดมาถ้าพวกหนูจะได้คือการปล่อยวางทั้งสิ้น ไม่ได้มีจากการยึด ถึงได้ส่งเสริมการปล่อยวางอยู่นี่ไงปากเปียกฉากแฉะอยู่เนี่ย